โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่ผม Numusic นะครับ วันนี้ก็มีสินค้ามาใหม่นะครับ เป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับผมนะ ตัวนี้เป็นของมือสองนะครับผมนะ สภาพอยู่ที่ประมาณอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ก็มี tuner ในตัวนะครับ ก็คือเครื่องตั้งสาย อ่า นี่เลยครับผมนะฮะ ก็ถือว่า เล่นได้นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ Kama นะครับผมนะ เป็นสินค้ามือสอง สภาพสวยนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็ผมต่อ จาก ตัวกีตาร์แล้วก็เข้าตัวแอมป์ด้านหลังนี้นะครับผมนะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับผมนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ บอกเลยว่า ตัวนี้นะครับผมนะฮะคุ้มมากนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมนะฮะ มีแค่ตัวเดียวนะครับผมนะกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับผมนะของยี่ห้อ Kama นะครับมี tuner ในตัวก็คือเครื่องตั้งสายนะครับผมนะสามารถปรับ นะฮะทุ้มกลางแหลมแล้วก็ความใสได้หมดทุกย่านเลยนะครับผมนะกับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทกับร้าน Numusic ขอบคุณครับ